วิทยาสป,ประยุท์กับการแข่งขันในรอบระดับประเทศคู่ที่หนึ่งที่จะทำให้คุณผู้ชมต้องประทับใจกับพวกเขาเหล่านี้กับโจทย์แยกหมูเป็ดไก่ ซึ่งพวกเราเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่าเป็นพื้นที่ตัดสินใจของเป็ดและก็ไก่จะทำคานไว้กั้นเป็ดเท้าเขาจะไม่สามารถเกาะกระามไปได้ตาเอาละครับเป็ดไหนบอกยิบไม่ได้ไห้บอกยิบไม่ได้นอกจากนี้เรายังจะแขวนโทรศัพท์ตั้งเสียงเรียกเข้าให้เป็นเสียงของสัตว์ทั้ง3ชนิดติดไว้ที่คอของสัตว์แต่ละชนิดครับหมายถึงโทรไปแล้วมันจะดังเป็นเสียงเป็ดไก่และก็หมูครับคุณตาบอกมันแล้วบอกกลับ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 ไม่ยอมกลับไม่ยอมกลับ ถ้าสมมุติว่าไก่มันหิวน้ำได้อยากไปกินน้ำที่เป็ดไก่จะไม่ไปแล้วเป็ดจริงเพราะงั้นถ้าเจอน้ำปุ๊บไม่เลือกทางนี้ไม่เลือกยังไงไก่ไปลอกยตัวที่สองวิทยาสัพพยุตห้ามพลาดครับ